ตบมือได้ไหมครับ
ธรรมะกับการเมืองเป็นเรื่องที่แยกจากกันไม่ได้ ถ้าแยกกันเมื่อไหร่ การเมืองก็จะกลายเป็นเรื่องทำลายโลกทันที ถ้าธรรมะแยกขาดจากการเมือง โลกก็คือนรก พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุได้เสนอทางออกไว้นานแล้วว่า ต้องธรรมิกะสังคมนิยม คือต้องเป็นการเมืองการปกครองที่ ประกอบไปด้วยธรรมะ และศีลธรรม ตั้งอยู่บนความถูกต้องความรัก และความเมตตาอย่างแท้จริง เมื่อธรรมะไม่กลับมา โลกาจะวินาศมวลมนุษย์จะลำบากคนบาปจะครองเมือง กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยจม คนดีโดนรังแก คนชั่วได้ยกย่องสีขาวกลายเป็นสีดำสีดำกลายเป็นสีขาวเรื่องราวโดนบิดผันสัจจะกลายเป็นโจร คนจะกินคน คนจะฆ่ากัน ความมืดจะคลุมวัน ความชั่วจะครองเมือง เมื่อธรรมะไม่กลับมา โลกาจะวินาศมวลมนุษย์จะลำบากคนบาปจะครองเมือง โลกาไร้การแบ่งปันสังคมไร้ซึ่งน้ำใจ มองไปทิศทางใดเศร้าใจทุกระทมแผ่นดินร้อนเป็นไฟ ภูเขาร่ำไห้มองมนป่าไม้มนไม่โศกตรมแม่น้ำขึ้นคมแห้งคอ มีคนช่อชนเป็นใหญ่ ประเทศชาติชาวไทยต้องมืดมน ใบหน้าผู้คนต้องซีดเสียวมนุษย์เขี้ยวไรกัดมนุษย์มีธรรม เมื่อธรรมะไม่กลับมา โลกาจะวินาศมวลมนุษย์จะลำบากคนบาปจะครองเมือง เมื่อธรรมะไม่กลับมา โลกาจะวินาศมวลมนุษย์จะลำบากคนบาปจะครองเมือง มวลมนุษย์จะลำบาก คนบาปจะครองเมือง
มีคนสงสัยมากเลยผมโดนถามบ่อยมากว่า เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะมองหน้าผมแบบนี้ครับ แล้วก็บอกว่า แล้วไปเชิญอาจารย์จรัญมาได้ไง
ก็ต้องต้องเรียนว่าธรรมะจัดสรรครับ
อืม
นะฮะ แล้ว มันเหมือนกับว่าลงตัวเป็นอย่างนี้ไม่ได้เคยวางแผนไม่ได้เคยคิดไม่ได้เคยอะไรมาก่อน แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางทั้งสองท่านที่ให้โอกาสผมผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าโอกาสที่จะให้ผมมีกิจกรรมแบบนี้มันไม่มีแล้ว นอกจาก นอกจาก ไปไปชาติหน้ากลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวใหม่ๆขอเสียงเพราะๆขอรูปร่างหน้าตาดีๆขอความสามารถทางดนตรีให้เยอะๆนั่นแหละอาจจะทำได้แต่ว่าโดยสภาพผมเนี่ยมันทำไม่ได้ ในงานแบบนี้แต่ว่า สามารถมาทำครั้งนี้ได้เนี่ยโอ้ยมหัศจรรย์ครับมหัศจรรย์มากเลย